ฮอกมอสกลับมาแล้ว เมืองปารีสกำลังตกอยู่ในอันตราย ลาลิลูเลดี้บัคกำลังจะมาช่วยปกป้องเมืองนี้อีกครั้ง ฉันจะต้องกลายร่างเป็นฮอกมอส ทำเสื้อสูทจากผ้าสีดำแบบนี้ เราก็จะได้กางเกง แล้วก็เสื้อรัดรูป จากนั้นก็ทำคอเต่า ทาสีบนแผ่นพลาสติกตัดออกมาให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็กากบาท ใบหน้าของเจ้าตัวร้ายของเราจะถูกทับด้วยหมวกกันน็อก โอ้ ดวงตาชั่วร้าย แล้วก็ใส่ถุงมือสีดำ ได้เวลาทำลายเมืองนี้แล้ว <laughs> ข้ามาแล้วฮอกมอสจงดูให้ดี ข้าจะยึดอำนาจมาให้ได้ ข้ารู้ว่าจะต้องทำยังไง จงไปซะ อาคุมาของข้า แล้วก็เอาพลังของพวกมันมาให้ข้า จูลิก้า เธอมีสร้อยคอที่เต็มไปด้วยเวทมนต์
Aha.
ตอนที่เธอกำลังยุ่งอยู่นั้น อาคูมาก็มาอยู่ที่เธอ แล้วก็เสกให้เธอกลายเป็นเจ้าหมียักษ์ เออ นี่เธอลืมกระเป๋า โอ้ไม่ เมืองตกอยู่ในอันตราย มาถ่ายรูปกันหน่อยนะ วาดวงกลมแบบนี้ แล้วก็ตัดออก เย็บเข้าด้วยกัน แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ติดท็อปข้างบน ได้แล้วล่ะ น่ารักจังเลย
Oh my.
ฉันขอสีแดงนะ เราต้องใช้อ
Hmm.
c เซสซอรี่หน่อย นี่จ้ะผ้าที่เธอต้องการอ่ะทำเป็นริบบิ้นเลย ตัดที่ปลาย
Well done.
ผ้าพันคอสุด fashionista แบบนี้ใครๆก็ชอบ
Aha.
อ๋อฉันต้องไปให้แอดรีนด้วย
Hi. Hello.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือเซตภาพที่เราจะถ่ายกันนะคะ อ๋อ เสื้อผ้ามาแล้วเหรอ นี่ขอให้ภาพออกมาดีนะ ใช่ ต้องดีอยู่แล้ว งั้นก็ยิ้มหน่อยค่ะ นี่เธอสองคนน่ะ ถ่ายภาพให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยได้มะ เร็วเข้าใกล้ๆกันหน่อยสิจ๊ะ แต่แล้วแหวนของเอเดรียนก็ส่องประกาย นี่เธอสองคนช่วยถอดแหวนออกได้มะ เออ โทษทีแต่เราไม่เคยถอดมันเลยอะไม่เป็นไรหรอกนะ ถอดเอาไว้ตรงนี้แหละ ทั้งสองโพสท่าได้ดีมาก ถ่ายเลย โอ้ฉันลืมไปได้ยังไง เราต้องใช้กดส่อง เดี๋ยวฉันไปซื้อก่อนนะ เอางั้นผมไปซื้อที่ร้านแอนรอให้นะครับ ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวผมกลับมาพร้อมกับครัวซองนะ
Okay.
เบบี้น้อย LOL มาเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นอะไรน่ามหัศจรรย์ดีกว่า ก็เจ้าเหมียวความมี่ยังไงล่ะ เอาผมออก แล้วก็ติดหูลงไป จากนั้นระบายตัวให้เป็นสีดำ แล้วก็วาดตาสีเขียว ปากอันเล็กๆแล้วก็จุดที่ตาอาฮ่าเหมียวน้อยได้แล้ว แล้วใครอยู่ข้างๆอ่ะอ๋อหรือว่าเธอจะเป็นความมี่ทิกกี้กันนะฮะ
Yippee! Hi there.
แมรี่เนตกำลังดื่มชากับทิกกี้อยู่ส่วนความมี่ก็กำลังมาแล้ว เออฉันเตี้ยเกินไปอ่ะเอางั้นก็ใส่หมอนลงไปดูมะอ๋อดีจังนะคิวขนมมีเยอะจังเลยนะคิวอ๋อฉันกินได้ตามสบายเลยจ้ะมีมงกุฎเป็นเค้กด้วยนะคิวน่ารักจังคิวคิว อ๋อวันนี้อากาศดีจังเลยอ้าวไงเจ้าเหมียว มาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวสิวันนี้อากาศดีมากเลย <laughs> พระอาทิตย์แจ่มใสนกก็ร้องจ้าเลย
ฮะเจ้าหมอนี่พูดแต่เรื่องอากาศเบื่อชะมัดเลย ไปเล่นดีกว่า ไง What's up?
เอ๊ะเหมือนฉันจะรู้สึกอะไรบางอย่าง ฮะแผ่นดินไหวเหรอ ไม่มันคือเจ้าหมียักษ์ต่างหาก โอ้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจ้าเหมียวแปลงร่างทีฮะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ไม่นะฉันลืมแหวนไว้ที่ม้านั่งได้ไงเนี่ยเจ้าเหมียวมานี่หน่อย
มีอะไรล่ะกิ้ว ฉันตามหาเลดี้บัคไม่เจอเลยกิ้ว ตอนนี้เวลาไม่มีแล้วนะกิ้ว
Okay.
งั้นก็ระบายสีต้มหูให้เป็นสีเลดี้บัค จุดจุดจุดแล้วก็เคลือบสี ถ้าอย่างนั้นก็แปลงร่าง
Woohoo! Awesome!
มิสเตอร์บัคมาแล้ว แมรี่เน่กำลังคุยสนุกสนานอยู่กับช่างถ่ายภาพแต่แล้วแผ่นดินก็ไหวอีกครั้งเฮ้อช่วยด้วยอะไรอะ ฮะไม่ฉันต้องแปลงร่างแล้ว ตัดก้านสำลีออก แล้วก็ติดลูกปัดครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ย้อมสี แล้วก็ทาโลโก้เป็นรูปเท้าแมว ถ้าเกิดว่าได้ใส่แหวนวงนี้แล้วก็จะได้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ฉันต้องซ่อนก่อนแล้วล่ะ ชิกกี้มานี่แล้วไงฉันแปลกเองฉันหาแคทนอไม่เจอเลยเธอต้องช่วยเมืองนี้นะงั้นขอแหวนหน่อยและแมรีเนตกลายร่างเป็นเลดี้นอร์ห้ามแอบมองชีนะอย่าจะแปลงร่างก่อน งั้นก็ต้องมาเปลี่ยนทรงผมเออผมสีดำโอเคสำหรับเธอนะ
Unbelievable.
งั้นก็ดึงริบบิ้นให้เป็นผมเลย แมรีเนตทรงผมเธอเนี่ยสวยขึ้นแล้วนะ
Hmm.
เออมันยาวไปหรือเปล่า งั้นไปตัดผมกันหน่อยนะ
Let's go.
ตัดหน้ามาถักเปียยาวๆ อืมสวยมากฉันเอาผ้ามาให้แล้ว ดีเลยงั้นเรามาตัดเสื้อแบบเร็วจีกัน เลดี้บัคเธอใส่แคทนัวอาสูแล้วสวยดีนะ เออไม่ชินเลยอะทาตาให้เป็นสีเขียวแล้วก็ขีดให้เป็นเหมือนตาแมว แล้วซ่อนใบหน้าที่ใต้หน้ากากแล้วก็ติดหูใส่เข็มขัด จงแปลงร่าง ตอนนี้จำมารีเนตคนเดิมไม่ได้แล้วเหมียวน้อยจะพดุงความยุติธรรมเองเลดี้ดูออร์มาแล้ว แปลงร่างเสร็จแล้วงั้นไปจัดการเหล่าวายร้ายกันเลย อ่าช่วยฉันทีนะ
ฉันจะเสกพวกแกให้เป็นหมีเหมือนฉัน
ช่วยด้วย อ๋อเจ้าหมียักษ์ร้ายกาจเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นหมีเหรอ
เย้ยแกเป็นใครอ่ะ
<laughs> หมีน่ารักหมี
ในที่สุดเลดี้โนและมิสเตอร์บัคก็มาถึง เดี๋ยวฉันจะจัดการทางนี้เอง งั้นมาทำโยโย่ให้กับมิสเตอร์บัคกัน ผูกด้ายไว้ที่ก้านไม้ แล้วก็ตัด โยโย่เลดี้บัคเจ๋งเลย ทาสีหลอดให้เป็นสีเงิน แล้วก็ใส่ตีนแมวลงไป ทีนี้ก็ติดกระบองให้ยาวขึ้น ถ้าเกิดว่ากดปุ่มตีนแมวแล้วก็ มันจะทำให้กระบองยืดออก ฮะ เจ้าหมียักษ์มันมาทางนี้แล้ว
โอ้มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว แต่ว่าเราทำได้ โจมตี
เจ้าหมีน้อย แกไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เลยนะ
เออ ฉันไม่เคยใช้โยโย่มาก่อนโอ๊ย เจ็บ โธ่ทำไมมันยากอย่างเงี้ย
โอ้ยขายหน้าชะมัดเลย <laughs> นายเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ยังไงกันนะ
ตีเลย โจมตี คิดจะโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอ แกจะต้องโจดีด้วยแสงเลเซอร์
กลับไปตั้งหลักก่อนนะ นำขวดโหลมา แล้วก็ใส่สลามสีเขียว แบบเนี้ยคุณหมีต้องชอบ หิวแล้วหรือยังนะ
เราต้องวางแผนกันก่อนนะ
เออฉันเดินไปเก็บน้ำผึ้งมาอันนี้ อยู่ดีๆก็เจอเฉยเลย
เออหรือว่าเราจะใช้แผนนี้ดีนะ
งั้นก็มาล่อด้วยน้ำผึ้งกัน
Yes.
ขึ้นมาอยู่บนหอไอเฟลแล้ว งั้นก็วางไว้ตรงนี้ มันจะได้เห็นชัดๆนะ หอม หอมจังเลย เสร็จฉันละโยโย่อย่าทำให้ฉันผิดหวังเชียวนะ เออปล่อยฉัน
ฮะนั่นมันอาคุมะนี่นะฮึบ แล้วเจ้าหมีก็กลายร่างเป็นสาวน้อย เจ้าโอคุมามานี่มา โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้จากกระเป๋า ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเจ้าเมดัลเลียนงั้นเหรอ ไม่เอาแล้ว แล้วคนที่ถูกสาปเป็นหมีก็ได้กลับมาร่างเดิม
เอาเอาขอเลียขาหน่อย
คุณช่างภาพก็ได้กลายร่างจาก teddy bear เป็นคนแล้ว เลดี้โนกำลังรอความมี่อยู่ วันนี้เราร่วมมือกันดีจังเลยนะ อันนี้จะรางวัล อ่ะ แหวน ขอบใจนะจ๊ะ <laughs> ชิกกี้ ขอบใจนะ เออไงจะทั้งสองคนมาแล้ว เมื่อกี้มันเหลือเชื่อมากๆ ฉันต้องไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ วันดีๆแบบนี้ผ่านไปเร็วจังเลยนะ <laughs> และปารีสก็สวยเหมือนเดิม